ມາ ກັບສຸກສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍໄປຫາໜໍ່ໄມ້ເນາະ ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ໄປຫາເລາະດົງເລາະປ່າ ອັນນີ້ເລາະແຄມບ້ານພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເລາະແຄມບ້ານເນາະ ເພາະວ່າສ້າງບ້ານນີ້ຫັ້ນ ມາເລາະໜໍ່ໄມ້ນີ້ນີ້. ຫາເລາະເອົາແໜງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາມາແກງກ່ອນ. ຫາໜໍ່ໄມ້ມາແກງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ແມງຈັກກະຈັ່ນກໍຮ້ອງຫຼາຍເລີຍ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ໄປກໍຕໍ່ໄປ ໄປ. ເອົາແໜງມັນພີ່ນ້ອງ. ບໍ່
ເອົາແຫຼະ ໄປເລີຍ.
ໂດຍ ຂະນ້ອຍ. ທາງໃດເຮີ້ຍ? ໄດ້ ບອກເຂົາແຫຼະ. ເອີ ງ່າຍເຕີບອັນນີ້ ທຳຊິແກງອັນນີ້ ໄມ່ໃຊ່ ຕົວນີ້ ອໍ ຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ເອົາອີກແລ້ວ ກໍໄດ້ສອງແໜງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ເອີ ໄປແລ້ວລະ. ໄປເບິ່ງມີຫຼືບໍ່ມີກະ. ໂອ້ ແມງຈັກກະຈັ່ນ ອາດຊິສັ່ນໆເນາະພີ່ນ້ອງ ກ້ອງນີ້ແຫຼະສັ່ນ. <laughs> ເອີ ມະແດງຄົບ.
ໂອ້ຍ ເຄີຍຫາກະປົງ
ບໍ່
ນີ້ໄປຫາກະປົງ.
ໄປຫາກໍໃໝ່ກ່ອນ. ໄປໃສ?
ไม่เกาะบ่เฮ้ยอันนี้เฮ้ย
มาก็และ จะขึ้นไป
อ๋อฝนตกลงมาใส่มันเลยขุ่นเนาะเฮ้ยเนาะอันนี้เนาะ
ที่ป้าทำของขึ้นไปบาง
ไป
น่ะฉันมองมันก็จะถือ
หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมานี่
นี่ให้นะ
ใช่ใช่
นี่ก็ไปเดินตาอะไรนี่
เออเออเออ
ไปที่คิดจะโตมัน
เฮ้ย
ที่ไรแล้วยังอยู่อะไร
ความ
ขึ้นยืนเกาะเอาหลง พลามกับใจเกาะ
ที่ไหนเลยที่บอกหัวแหละ
นั่นเด้อ นั่นเด้อนะฉันไม่เนื้อนี่
ใช้ข่อยบ่ได้เห็นนะเออ
ยาน้ำหนูว่าเออนี่นี่นี่คือเชียร์ไม่เคยนี่
เออ อันนี้นี่บ่ ตาจะดีเลยน่ะ
แล้วเอา
ตกลงมาแม่
ตกแล้ว
ตกแล้วแต่ยังมีน้ำอยู่ โอ้ย
เอาเถอะ เอามือหาแกงมาแล้งอยู่นะ
เออ
เอามือหาลากแกงมาแล้ง
พี่น้องได้เลย แต่สลามเยอะเกินไปดอน
สลามมาแล้ว
เอาละ
ไอ้ บ่ปอกได้มันแข็งนี่เอาไป
เอาเถอะเอาสลามลายนี่
แต่คือปุ
ตาก็ถือไม้เองก็ได้
ที่ท่องที่นี่
สิเทิงกันจังหน่อยก็ขึ้น
จักหน่อยขึ้นขึ้นลงขึ้น
เออจังหน่อยจะขึ้นมาหาหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้โอ้
มันจะขอที่เก่านะมันบ่ขอเลยนะ
เออ มันหล่นจนเบิดบ่มีไผมักบ่มีไผมาซื้อเนาะ ก
เขาบ่ฮู้จักเจ้าของมัน
ไปพี่น้องไปกอใหม่ โอ้สาวพรขึ้นปุ๊บปักขอแล้วไปขึ้นตำรางพี่น้อง
นี่น้อง
ที่ไหนเออขอบ่ได้เห็นได้เหอะ
กะบ่ทอง กะแม่เจ้า กะเอาแม่เจ้าเขาบ่กะบ่ถึง
นั่นแหละพวกก็
เออ มาจะเอามันหานี่
เออท้องแหนงพุ่นเนาะค่ะก็เห็น แม่นบ่
ผู้นั้นคือผู้เฮา
อันนี้บ่
เออ
อะไรมันคือแข็งครับ
น้องแม่ไม่ไปน่ะ
ตัวนี้ก็แม่น
มันจะหนังหาแม่นไปน่ะ จะลุมอีกบ่แม่น
เก็บเอาแหละ
เอาอีกไหนท้อง ไม่ได้ถ้าแป้ง
โอ้โห
ไม่ได้
เออผู้อยู่ในปุ๊บบนโฮมปุ๊ย่างไปรถพูนกกเออกกไม้พูนไม้ใกล้ตีนนั่นสิเหยียบนั่น เห็นว่ากกไม้เออกกไม้ในข้างตีนเจ้าขาวมึงนะ ใช่
ทางนะคะ ทางนี้ ทางนี้ก็ได้ นี่นะนี่จะให้มา
บ่ เออ ผู้ใดมาขี่เห็นนี่ฮะ สองของสามของ
เอาที่เหยียบนั่นแหละ
ที่ได้เฮ้ย
ได้ไหน
เออ
มันมีช้าง มันมีช้างน้อง
มาว่าแล้วมันต้องนี้แต่ข่อยแนมบ่อยากเห็นข่อยมันสีมันคือกัน
ทำไมจับว่ามันก็มันถือจะได้
เนาะ
มันอยู่สูงเลย
เออแต่ก็หน่อไม้อันหน่อไม้บงหน่อไม้ไร่นะปีนเนาะ แต่อันนี้มันหน่อไม้อันนี้มันเกาะหัวเจ้า
ไม้ปีนละหามันเป็นเอาหน่อยละ
ปีนเนาะก็ได้ หน่อไม้บง
เอาไปเอาไหนนี่ปะ
ไป เฮ้ยเจ้าเหยียบเลย จะมาบอกเขาจะเหยียบเอง
บ่ก็จะเหยียบ
เจ้าหันเหยียบ
จะได้เหยียบ เฮ้ยเอาหนังนี่นี่ เอาหนังนี่
ที่ไหน เออ นี่จ้ะ
เออเอาจะเห็น นี่อีกนะเอา ก็มาหาลงมา
มันสิเกาะหัวข่อย
มาเขาสิหางเอา เอาละเขาสิหางเอา มันหนักอยู่แต่ว่าที่ได้ เอาไปก้อนหนึ่งก็ได้ ย่อมาหามันประชุมคือในวังเหงาเด้อเฮ้ย มันบ่มี ในวังเหงามีได้เฮ้ยกระโตกมัน
เออ แต่ถือเสียมานำบ่
ซื้อมา ไปเหี่ยว
ได้อีกแล้วพี่น้องนี่ แหนงหน่อไม้ แรงสะพอนแกงหน่อไม้สุกินเลย
ปอกมันนะ
บ่ข่อยหักเอาแบบหักเจ้าหักไป
มันจะแข็งนะ
นี่ข่อยหักเอาเดี๋ยวนี้นะ
ว่ามา เขาพูดลงลุม
ไป
ก้อนนี่จะ
ถือเอาเจ้า
ก้อนนี่จะเขียวเจ้าว่ามีเนาะ ก้อนใหญ่อีกเนาะ
มีหั่นละ
เจ้าว่ามีหางยากมัน เขียวค่ะ เอาก้อนใหญ่ นั่นแหละ มันเขียว เขาอืมมือเขียวคือเขาใหญ่นี่ได้ เขาเห็นกับบ่เห็นเนาะ มันมีแต่
สาวพรพามาบุป่าผาดงพี่น้องมื้อนี้
นี่
หาหน่อไม้ ขายขาย เออ ป้างามอีหลี โอ้ โอ้ ตัวนั้นก็สิมีเนาะ เห็นหลายอยู่เนาะ มันขึ้นจีมๆอยู่ ตัวนี้มันยังน้อยซ้ำตัวนี้พัด
จะได้
นี่
มันน้อย
พักจะเดิง
นั่นแหละ มาได้ขอของคุณก็แหละ มาที่ไม่อยู่อย่างอะไรกันบ้าง เอาไว้นอกมันมีความตึก บังกัน มา คือบ่บังบ่ทันอ่ะ
ไม่เลยดิ บ่แม่นเนาะ เฮ้ยมันคือบ่มีทางขึ้นเฮ้ย ขึ้นทางใด
ขึ้นทางนั้นเหรอ
ตันหัวเฮาแหละเดี๋ยวขึ้นก่อน
ขุดมาใหม่ เอาเนาะ มาเดินเข้าไปดู
มีบ่เฮ้ย พี่น้องหาตาย ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เอาขู่พระได้
ขู่เข้ามาตั้ง
บ่ หาเลาะเลยแท่นั้น มาใหม่
คุณละโห มาละทางนี้ไป บ่มี
บ่มี มันไกลทางเขาหักเอาอยู่คู่มือ
ใช่กระท่วมนี่ละ เขามาหาเดียว
ไปก็ยามผลเลย
ยามเหนื่อยแล้วป่ะ กูไปเอาผู้ปลาเขาขุนนะเขาก็จะพัก สงสัยเขาโอนเงินไปจ้ะ
แถวนี้จ้ะครับบ่มีหรอกมันไกล
มีคนเอามันแห้งออกเลยคนเอาอยู่เรื่อย
บ่ ชะน้ำกิน แต่ชะน้ำกินมันขุ่นเลยเนาะเฮ้ยเนาะ ฝนตก ฝนตกลงมาใส่แล้วมันล่างขี้ดินในตะพังลงเนาะแล้วมันเลยขุ่นเนาะเฮ้ยเนาะ ฝนตกมาใส่เลย ฝนตกลงมาใส่แล้วมันล่างขี้ดินในตะพังมันลงเลยแล้วมันขุ่น ไปพี่น้องบุป่าผ่าดงไปหาหน่อไม้ บ่ฮู้แหล้ว มันแตกว่ะ
มาได้เฮ้ยนะมาเขาไปเอาแล้วกู
ใช่ใช่
โอ้นะยาว
ฟ้านางยาวอีเล่นี่พี่น้อง
นางเดียวหาบ่
นางเดียวนี่เลย นะ
ແລ້ວນະ ກໍຫາເອົານະ.
ແໜງຊິໄດ້
ງາມເດ້.
ເອີ
ມັນໃຫຍ່
ນີ້ ຮະ
ເມື່ອມັນໃຫຍ່ກະກາງແລ້ວ. ເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ກິນແຕ່ອີຫາເຊີຍ. ຄືແມ່ນມາກໍເຮີ້ຍ.
ມັນອອກແລ້ວ ມັນເປັນແໜງຈ້ະ ມັນປົ່ງແລ້ວ.
ເອົາ ມັນຫ່ຽວ ເຂົາມັນປົ່ງ.
ກ້ອນນີ້ກໍບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ ຖ້າຈະລົງຫ້ອງ
ໄດ້ ເອີ ມັນຂີ້ເລີຍມາຮອດນີ້.
ໄປໄຫນ?
ໄປບ່ອນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ. ສະເພາະຫຼິ້ນໝາກຕະຫຼູດເລີຍ. ສະເພາະຫຼິ້ນໝາກຕະຫຼູດ. ມາຮອດຫ້ອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ກະປຸກຂາຍເລີຍ.
ບໍ່ ປູປ່າຜາດົງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ຍາກ ບໍ່ຍາກເນາະ ທຳມາເປັນຫ້ອງ
ໜ້ອຍໜຶ່ງບໍ່ຍາກຫຼາຍອີ່ຫຼີນີ້ແຫຼະ.
ເປັນຫ້ອງຄືມັນນະ. ມັນໜາກໍນີ້ໄດ້ຄືຂຽວ. ເຈົ້າວ່າມີແໜງມາເລີຍເນາະ. ມັນຂຽວຂະໜາດນີ້ຫາ
ໄປກໍໃໝ່.
ນອນ
ມາເບິ່ງຄົນຂຶ້ນເປັນ. <laughs> ໄປທາງໃດລະບັດນີ້? ບຸປ່າຜາດົງໄປເລີຍເນາະ.
ໄປລົງທາງຫຼັງນາພຸ້ນນະ ແລ້ວກະລົງເນາະ.
ໄດ້ຫຼາຍເລີຍ ເຮືອນຈະມີຢູ່.
ໂອ້ ທາງມາທຸລັກທຸເລແຮງອີ່ຫຼີ ທຸລັກທຸເລແຮງອີ່ຫຼີຫົນທາງ.
ກໍນີ້ຈັກວ່າມີແລ້ວເອີຍ ຂຽວເລີຍ.
ເຂົາບໍ່ກ້າເຂົ້າໄປ ມັນກໍມີຫັ້ນແຫຼະ. ລະວັງເດີ ງູແງ້ວແຂ້ວຂີ້ໂກະ. ເອີ ປະ ສະພອນວ່າສັບຍອດໃຫຍ່ ເບິ່ງດູນີ້ເຮັດໄດ ໃຊ່ ໂອ້ ສັບແຕ່ຍອດມັນ.
ຂຸດລົງເບິ່ງກ່ອນ ນີ້ຕົວນີ້
ຄືແຕ່ອຸປະກອນ.
ເອົາເມືອປາດເອົາເນາະ.
ເອີ ເອົາໂລດ ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜໍ່ໄມ້ ນີ້.
ລະວັງເຫງົາກໍຊິຂຸດ ຫາຂຸດກັນ ລະວັງເຫງົາຫັ້ນຫາຂຸດທາງ
ປະ ບໍ່ມີແລ້ວກໍໄປຫາຕໍ່ ເຫັນໜໍ່ຂາວອີກເລີຍ.
ເຈົ້າຫາ
ພີ່ນ້ອງ ຕຸດຊ່ຳນີ້ຍາມແລ້ງກັບ ໂອ້ ກໍດີໃຈແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ຊ່ຳນີ້ ແໜງຊ່ຳນີ້ ຮອດຍາມຝົນນີ້ ໂອ້ຍ ຊ່ຳນີ້ບໍ່ໄດ້ເອົາຈັກດີ້ເນາະ. ມາເອົາກໍນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອົາຂາໜຶ່ງໄດ້ຫຼາຍ ປະມານຫັ້ນໄດ້ ເອົາໄດ້ເຮີ້ຍ ນີ້ ນີ້
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ ເປັນແໜງມັນ ຢູ່ເຮືອນກໍຫຼາຍເຕີບ ຢູ່ເຮືອນກໍຫຼາຍກວ່ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ແຕ່ຢູ່ເຮືອນຫຼາຍກວ່າເນາະ ເພາະວ່າຕອນລົງມາອາບນ້ຳຫາຢູ່ຄູ່ມື້ ຫາຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງ ລົງມາອາບນ້ຳກໍໄດ້ຫຼາຍ.
ແມ່ ເຂົາຊິຢ້ານຫົວຈະບໍ່
ຜູ້ສະພອນຕຶກໜຶ່ງນ້ອງເຮັດພຽງຢູ່ນະ ຂຶ້ນແຫຼະ.
ຖ້າເຂົາຂຶ້ນຈະຫາເກັບເຂົາແບບກິນຄົນລະ
ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ໃຫ້ເຫັນດອກ.
ໂອ້ ຂ້ອຍກໍເຫັນ
<laughs>
ເຂົາບໍ່ຂຶ້ນດອກ ເຂົາໄດ້ມາງາວ.
ມັນກອງເອົາກໍມັນກໍຊິຕົກລົງຫັ້ນຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະເຮີ້ຍ.
ແມ່ ໃຜເອົາມາ งั้ນໄດ້ມັນມາອາເກັ່ງເລີຍ. ຈະຄອຍ ຈະຄອຍ.
ຕາມຍາຂອງແຫ້ງກວ່າເຈົ້າເນາະ ກິນມັນມານີ້ ກິນມັນຕາຍນີ້. ເອົານີ້ນະ ເຄືອອັນນີ້ ມາຈັບນີ້ນະ ເຄືອອັນນີ້.
ຂ້ອຍຊິເກາະເອງ.
ເກາະໂລດ ເກາະລົງໂລດ ຊິຕັ້ງຫຼາຍອັນມາດິ ເກາະລົງ ເກາະລົງໂລດ. ດຶງແຮງໆເດີ ດຶງຄອຍແລ້ວມັນບໍ່ລົງເດ້ ຕົກກໍໄດ້ດຶງຄອຍ ກະຖືນມາໂລດ.
ນີ້ບໍ່? ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ແອັກຊັນ. ຮຽບຮ້ອຍ.
ນີ້ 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 ມາ ດຶງໃຫ້ມັນຕົກ ດຶງໃຫ້ມັນຕົກ ຄອຍດຶງ ຄອຍເກາະລົງ.
ນີ້ແຕ່ມັນຕົກ
ມັນຊິຕົກກໍ
ດຶງທົບເລີຍເນາະ.
ມັນບໍ່ໄດ້ນະ ນັ້ນ ມັນຊິຕົກກໍຈະເຮັດແນວນັ້ນ. ໄດ້ແລ້ວນະ ກໍເອົາຕົວນັ້ນ ກໍເອົາໄມ້ ກໍເອົາໄມ້ ຂ້ອຍຊິຍ່າງຫົວເຈົ້າບໍ່ ປັນຍາຂ້ອຍວ່າຢ້ານຫົວເຈົ້າ ກໍເອົາລະແຮງ ພໍລະ ບໍ່ກະກະຢາ ກໍເອົາຫັ້ນລະ ບໍ່ກະ ຫາຕົວນັ້ນເອົາ ກໍເອົາໄມ້ ຕົວນີ້ກໍເອົາໄມ້ ງ່າຍໂລດ ມາເຈາະ. ກໍເອົາໄມ້ ມັນຢ້ານຫົວມັນ. ນີ້ ອັນນີ້ນີ້ ກໍໃຫຍ່ເນາະ ຄັນແມ່ນ.
ເພິ່ນເອົາງານນີ້ເນາະ.
ເອົາງານໄດ້ກໍເອົາ.
ຄັນຊິເຖິງໄດ້ຍ້ອນນະ.
ເຖິງ ໜ້າກະເຖິງ ຂ້ອຍໝັ້ນໃຈຢູ່ແຫຼະວ່າມັນເຖິງ.
ນີ້ບໍ່? ແຕ່ມັນຊິຕົກກໍໄປແລ້ວ.
ບໍ່ ບໍ່ຕົກກໍ.
ໄປແນມເບິ່ງທາງໜ້າເຈົ້າ. ນີ້ ນີ້ມາແນມເບິ່ງທາງນີ້.
ຮະ?
ສາມ ສອງ ໜຶ່ງເດີ ແນມເດີ.
ມາແນມທາງນີ້ແຫຼະ.
ແນມເດີ.
ແນມທາງນີ້.
ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ.
ເອີ ອັນເດ້ຕົກເລີຍ.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ຮະ?
ຕົກແລ້ວ.
ເອົານ້ອງໄມ້ ບໍ່ເຫັນວ່າຊິຢ້ານ.
ອ່ະ ເອົາໄມ້ລົງ ອ່ະ.
ຮະ?
ເອົາໄມ້ລົງ ຜູ້ໄປທາງນັ້ນ ຖາມເບິ່ງເຈົ້າຢືນທາງນັ້ນພຸ້ນ. ຫຶ?
ທີ່ໃດກໍເວົ້າແຄ່ນີ້.
ນ້ອຍໄດ໋ ບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ໄດ໋. ນ້ອຍແລ້ວໄດ໋. ນີ້ສອງອັນນັ້ນ ສອງອັນນັ້ນ.
ເອົາອັນໃຫຍ່ນີ້ເດ້ ສອງອັນສາມອັນມາຕິ ພໍລາວກໍລົງດອກ ໃຫ້ມັນເຖິງ.
ສອງອັນ ສາມອັນ ສີ່ອັນ ພຸ້ນ ຢູ່ເທິງ
ຕົກແລ້ວນີ້
ທີ່ໃດ ທີ່ໃດບໍ່ ອັນຂຶ້ນໃຫຍ່ສອງອັນ ສາມອັນ ພຸ້ນລະ
ຕົວນີ້ ຕົວນີ້ມັນບໍ່ລົງ ຕົກລົງ ນີ້ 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 ປອງປອງປອງແປງ ເອົາລະ
ລົງມາຕໍ່
ຕົວໃດອີກບັດນີ້ເຮີ້ຍ
ຕົວຢູ່ໃນສອງອັນນີ້ບໍ່ເປັນເອົາ ຈະບໍ່ເຫັນມາຢູ່ໃນ
ເຫັນ ເຫັນ
ສອງອັນ
ກູເປັນຕອນໃໝ່
ບໍ່ເປັນຕອນລະໃໝ່ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຖືພາມາທຳຄົນອື່ນ. ໃສ່ຕົວນີ້
ຕົວນີ້ເດ້
ຕົວນັ້ນຫາເປັນ ຕົວນັ້ນຫາຊິເປັນ
ບໍ່ຢາກເຖິງໄດ້
ແຂນຕົວຍາວເຖິງ ແຕ່ແຂນຕົວຍາວເຖິງ
ເດ້ ຕົກ
ບໍ່ເຫັນປາຍ ບໍ່ເຫັນປາຍ ໃຊ່ ບໍ່ເຫັນລະ
ພໍແລ້ວເຮີ້ຍ
ໄປ ເອົາເຂົ້າໃໝ່ ເອົາເຂົ້າໃໝ່
ໄປ ຫາກໍໃໝ່
ເຂົ້າໃໝ່ເລາະເມືອ ບໍ່ ບໍ່
ບໍ່ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ອອກມາແຕ່ຫາໜໍ່ໄມ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ອອກມາແຕ່ຫາໜໍ່ໄມ້ແລ້ວ. ກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງ ຢ່າລືມກົດ Subscribe ໃຫ້ແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ ຈົບຄລິບ. ຝາກກົດໄລໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ໄປ ຫຼັງຈາກອອກມາແຕ່ຂຸດຈິຫຼໍ່ <laughs> ມາຫາໜໍ່ໄມ້ເນາະ ເຮືອນກະ ໄປ ເມືອ. ຫຼັງຈາກອອກມາແຕ່ຫາໜໍ່ໄມ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແກ້ວນັ້ນ. ຕ້ອງໃສ່ສີ່ອັນ.